อาจารย์อัดคลิปทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เออทำไมไม่
อาจารย์ไม่ยอมบอกกล้องค่ะ
เอาเป็นยูทูบแต่ว่าเอาเป็น อะไร ไปถามว่า objective pronoun คืออะไรแก๊งนั้นข้างหลัง
สรรพนามรูปกรรม
เออสรรพนามรูปกรรมคืออะไร
I you he she
เออแล้วมันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย
มันคือ คำนาม
ฮะ
สรรพนาม
สรรพนามคืออะไร
การที่ใช้เรียก สรรพนามใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ไม่ใช่แต่ตัว
คน
สัตว์สิ่งของสถานที่
สถานที่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่คำ
สิ่งของด้วยเหรอ
คนสัตว์ คนกับสัตว์
ชื่อคนกับสัตว์ค่ะ
หมายถึงสรรพนาม
สรรพนาม
ใช่
ไว้ใช้เรียก
เรียกบุคคลที่สาม
เรียกแทนตัวเองแบบเธอ ฉัน เขา
แล้วก็ คนที่ไม่ได้อยู่ใน โรงเรียนสองคน
เรียกที่ไม่ได้เรียกชื่ออะค่ะ ไม่ได้เจาะจง
ว่าเป็นคนใดคนหนึ่ง อาจารย์เฉลย
เป็นเรื่องสรรพนามมันคือคำที่ใช้เรียกแทนตัวบุคคล
นี่แหละจะถือ
เข้าใจแต่ว่าอธิบายไม่ถูก
ไม่เมื่อกี้เตยเกือบตอบถูกแต่ว่ามีบุคคลที่สามมา
ก็เลยแค่เกือบ
มันมีหนึ่งสองสามถูกไหม ทีเนี้ยสรรพนามรูปปกสรรพนามปกติจะเป็น I you he she it we they คืออันเนี้ยเป็นแบบแทนแบบตัวแบบเป็นประธานเป็นผู้กระทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำอะไรมา กวดวิดีโอเลยดิ อันเนี้ยส่วนบางครั้งเนี้ยมันเป็นประธานของประโยค เช่นแบบ I eat I walk อะไรอย่างนี้ เป็นประธาน เออ I love you เนี่ย ทีเนี้ยแต่ว่าสรรพนามรูปกรรมอ่ะมันจะเป็นแบบว่าโดนกระทำเช่นจากI love you แปลว่า you อ่ะโดนรักใช่ไหม ก็เลย you ก็เลยได้เป็นกรรม ส่วน I เป็นคนกระทำคือ I love you ฉันรักคุณ ฉันเป็นคนรักคุณ คุณอาจจะไม่รักฉันแต่ว่าฉันเป็นคนรักคุณ ก็คือคุณอ่ะคำว่าคุณอ่ะ โดนรักอะเข้าใจไหม
อ๋อ
แบบว่าเตยรักมาเลยอย่างเงี้ย มาเลยคือโดนกระทำ
โดนกระ
มาเลยคือกรรม
เออ มาเลยคือกรรม
เพราะว่ามีคนมารัก
ใช่เหรอวะ ทีนี้ ถ้าเป็น I ใช่ไหม I ถ้าเป็นกรรมจะ
มี
อยู่
มีค่ะ
มี
มี
อ๋อมี
มีค่ะ
ขอโทษขอโทษ
ทำไมถึงเป็น me ถ้าเป็น me เพราะว่าก็ยกตัวอย่างแบบว่า เวลาจะถามเนี่ย you love me ก็คือแบบคุณรักฉันไหมแบบใช้ในประโยคที่ถาม
มีเลยเป็น
อ๋อ
กรรม
Me love I แทนตัวเอง อะนะ
Me love I อะไร
You love me.
You love me
No, I don't love you.
แล้วถ้า you ล่ะ
ยูก็ต้องอยู่กับยูเพราะว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็เป็นยู
You เออ you ก็เป็น
You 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 you.
He ห้ามตอบใช่
ต้องตอบกันไหม
หนูเหรอ
แก๊งนั่นแหละ
แกงโอ้ย หนูเล่นคนเดียวค่ะ พอเห็นหูค่ะ
He
He
He คือ อ้าวแม่มี
ไม่ he อันเนี้ย he นี่คือประธานแต่ถ้าเป็นกรรมอ่ะจะเป็นอะไร
เฮอ
ไม่ใช่ฮิต
ไม่ใช่
ฮิม
Him
เออ him หรือว่าใช้เป็นแบบว่าบุคคลที่สามแบบว่าครูกับเตยพูดกันเราจะพูดถึงอีกคนนึงอย่างเงี้ย
บอกผืนคน
บอกพืชบอกพืชคน
ชวน
She ล่ะถ้า she ล่ะ
เฮอ
นี่
เออ
เออใจเย็นเพื่อน
อยากพูดอะไรตอบ
อีเออ
It ล่ะ
It ก็เป็น it it is
It อะไร
it ก็เป็น it
It ก็เป็น it Me you กับ it ที่ว่าพูดถึงยังไงก็
เหมือนเดิม
เป็นเหมือนเดิม เพราะ it คือมันแปลว่ามันใช่ไหม ก็มัน
อิด
ยังไงพูดสองคนก็มัน พูดกับคนอื่นก็มัน ส่วน we ล่ะ
อัด
Use
อัดอัดอัดหรืออัพอัด อัด อัด อัส
Us เขียนยังไง
U S
U S
ฮะ
U S
U S
แล้วอันสุดท้าย
Them
D
They กับ them
They กับ them
เดม
Them
THEM
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้เริ่มตั้งแต่ดาด้า ลองยกตัวอย่าง
โห
โอ้
อาจารย์
ยกตัวอย่างเอาอันไหนก็ได้เป็นประธานแล้วก็ต้องมีกรรมเป็นอันนี้ เช่นคุณยกตัวอย่าง
ฮะ
I love you
I love you.
เออมันยกแล้วกันบอกว่า I love you
ไม่ครูบอกว่าของครู I love you
I want you
เออ I want you
ครัว I love you แล้วใช่ไหมคะ
กูรู้เด้อรู้เด้อรู้เด้อ
เออได้ I want you แล้ว
You love me
ใครคิดชื่อ
เออ you love me
แล้วกูล่ะ แล้วกูล่ะ
เออ
แล้วกูอ่ะ มันซ้ำนี่ you want me
ขนาดมันยังเอาอยู่
ก็จะเอาแต่ you want me อย่างเดียวเหรออันอื่นก็มีเนี่ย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 
นึกไม่ออกแล้วครู
I miss her ค่ะ
เออ I miss her
โอ้
คุณนันทา
เดี๋ยวดูตอบไม่ได้
เดี๋ยว you love me ของครูใหม่
มีคำศัพท์ตรงนั้นตั้งเยอะ
โอ้ย
ก็ตอบแล้วตอบเลยนะคะ She don't like her.
เออฮะเออเออ She don't like her ได้ ใครตอบได้ก็ตอบก่อนได้นะ
ตอบแล้ว Him want her.
ยังไม่ถูก
He want her.
เออ
เออ
อะไร
She love us.
เออ She love us
คนไม่เอา
โฟกัส
อาจารย์รู้
เห็นจะตอบหลายรอบแล้วนี่
ยังไม่ได้ตอบเลยอาจารย์แค่อ่านก่อนเฉย
อะไร
We of us
ได้ไหม
We of us
We of us
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เปลี่ยนไหม อาจารย์ก็รู้จัก My mother love him.
รู้ด้วย
My mother love him. They don't like us.
They ไหนอะ
They don't like I love him ได้ไหม
ได้
ให้เพื่อนตอบ
I love him.
Yes. You are so so cute ได้ไหม
แค่นี้
เฉพาะแค่นี้เหรอ
ต้องมีกรรมด้วย มีกรรมเป็นพวกนี้เป็นสัปดาห์เลย
อาจารย์ My father love him.
ไม่อะไรนะ Father.
My father
Love
love him.
Them
You love
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เพื่อนหนูยกมือ We don't like her.
เออ
You love her.
มีใครตอบ you love her ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
โฟกัส
มันจะไม่รู้
ทำไมไม่มีใครบอกโฟกัสกับปีใหม่บ้างอะ
มันไกลเกินมันสิวไม่ได้ครู
She don't like me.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 
เอา
กับมันมีความหมายอยู่
เออเออได้ปีใหม่
ไม่
เอิญตอบยังตอบแล้ว
ตอบแล้ว
They not like us ค่ะ
อ๋อ เรือปีไหม
เออ มี love me love him มังสิ
มีอะไร
เออ I love him มังสิ
มีคนเอาอะไรมา I love you
อาจารย์ I do love him อะไรอ่ะ I love us I love us
He love me กับมังสิตัว
I do love him
I do love him
หมดยัง หมดแล้ว
เย้
ของตาพอไหม
เพื่อนตายเฉยค่ะอาจารย์แต่ว่าหนูมี love
ใส่แว่นดำเลย
มันมีหมอนี่ก่อนนะ
ฮะ
นี่จะสอนนี่ก็สอนเถอะ
โอ้ยกว่าจะลบกระดานได้
โอ้ไม่ต้องเลยแล้ว โอ้กระดาษลบยาก
โบราณค่ะ
ต้องมีแอลกอฮอล์มาไว้
เราขึ้นเราขึ้นยังโมเย่
ฉีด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  ระวังลบกระดานออกกับแขนหักด้วย
อะไรที่เกิดขึ้นไงก็กัน
หนูตอบข้อสองค่ะ
บอกเล่าเปลี่ยนไหมด้วยค่ะอาจารย์สมชาย อาจารย์สมชาย
ทำไมต้องเรียกว่าสมชัย
เปรี้ยวค่ะค่อยเฟี้ยว
อาจารย์ไม่รู้หรอว่าประวัติเราคืออะไร
ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เผื่ออาจารย์รู้ก็เลยจะถาม
เอา เติมอะไร
สั่งงานอีก
สั่งงานแล้วครับทุกคน
แต่ว่าไม่มี
เอาละครับ เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วครับ
อาจารย์เพื่อนไม่มีสมุด
หนูก็ไม่มี มาเรียนกันไหนผมไม่สมุด
น่ะ
ก็ไม่ได้มาเรียนก็มาฟัง
ขี่รถมาเร็วมาเรียนไหนพะนะ
หนูขี่เครื่องบินมาเลยจอดไปทั้งข้างรถกับพับใส่กระเป๋าไว้
หรือว่าคลิปนี้อาจารย์คะ
ขอบใจกับหมอถึงแล้ว
อาจารย์เอาห้องอื่นเถอะ
ไม่ห้องนี้แหละตอบที่สุดแล้วห้องอื่นมาเรียนอยู่5 คน
ครูคิมถามว่ามาเรียนยังไงใช่ไหมหนูขี่เรือดำน้ำมาหรือพับใส่กระเป๋าไว้ จอดไว้ซาแล้วโรงเรียน ดึงขึ้นมาเลยกับพับใส่ถุงเสีย
อันนี้ 158 158
ส่งไปครับ
ส่งมาส่งมาตูดมาตูดมา
ตีมาตีมา
ไปครับ
อีเด็กไม่เปิด
ส่งไปอ้อมไปอ๋อทางนั้นมีข้างหลังนะครับ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันเป็นโจทย์ อย่าเครียดพอแล้วพอแล้ว
เขาตอบไปเขาค่ะสาม
จานไปให้เขา
ไม่
ไป
เอา
เอา
อะไร
ตีอยู่เลย
ยาเห็นมือ เพราะไม่ไหวแล้ว
เอามาอีกแน่ เอามาอีกนะ
เหมือนก็ถูกว่ามันมีคน
ยากอ่ะ
ไป
ไปเล่น
โอ้เถอะไปคุยกับผู้ชายไม่อาย
หน้า50
เออทำไมเขาบอกผู้ชายเป็นใส่กระโปรงทำไมถึงบอกว่า51
หน้า 58
แกมมานี่เหรอคะ
ใช่ grammar report question
โอเค report
เขาบอกว่าเป็นคำถามที่
What page ไม่ควรถาม
ฮะ
หน้าอะไร
หน้า58
I'm sorry.
มันจะเป็น report question ใช่ไหมคือ report question ก็คือเหมือนแบบว่าเราส่งต่อคำแบบไปพูดคำถามเอ้ยไปพูดจากว่าลินถามครูแล้วครูจะไปบอกต่อคนอื่นว่าลินถามมาอย่างนี้ แต่ว่าจะไม่ถามเป็นคำถามอ่ะ เช่นอะดู question ที่ถามว่า how old are you how old are you แปลว่าอะไร
คุณอายุเท่าไหร่
คุณอายุเท่าไหร่
เออแต่ถ้าทีเนี้ย ถ้าเราจะไปบอกต่ออย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่า he asked how old I was ก็คือเขาถามฉันว่าแบบเออฉันอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ก็คำถาม
ใช่ไหมฝั่งขวา
สมมติว่ามีคนถามเราแล้วเราก็แบบไปคุยกับคนอื่นว่าเขาถามอะไรเรา
มีคนไปถามต่อ
ไม่ใช่ถามต่อแต่หมายถึงว่าไปคุย
ไปคุยว่าเขาถามอะไรเรา
ใช่
โอเค
เช่นอันที่สองเขาถามว่า where are you going คือแบบคุณจะไปไหนใช่ไหม
ได้ค่ะ
ทีเนี้ย report question ก็เลยบอกว่า my mother asked where I was going ก็คือแม่ฉันถามฉันว่าแบบฉันไปไหน
ไปเล่น ไม่ใช่
ไปกับไปเจ้าไปน้องลา
แล้วถ้าจัวเขาถามว่าหน้า59นะข้อ 7เขาถามว่า เอ้ยไม่ใช่ข้อ 2เขาถามว่า haven't we meet before เราจะเปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นมันเป็น V เหรอ
มันแปลว่าอะไรคะแปลให้ฟัง
มันแปลว่า
เป็น R
เราเคยเจอกันมาก่อนไหม
เป็น R
อ๋อ ก็บอกว่า
แต่เราจะไปพูดต่อว่ามีคนถามว่าเราว่า
he he
เออ he อะไร
he x
He asked
he ask
he ask
ใช่ he ask แล้วก็
he ask อะไร
ไอเนี่ย haven't ใช่ไหม
He ask
have
haven't
meet before.
ใช่ ดูหน้าก็ไม่น่าจะได้ครับทุกคน
He asked
He asked if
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 we meet before.
อ๋อ
อืม ไม่รู้เรื่อง
So what are you doing now?
ใช่ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ So what are you doing now จะเปลี่ยนเป็นอะไร
So
ต้องบอกว่าเขาถามฉันว่า ฉันกำลังทำอะไรตอนนี้
He asked
if
He asked
if
if
I
What do ไม่ doing now?
What
What are you doing now?
ไม่ตอบถูกแล้ว He Asked I was doing
Now.
ไม่มีคำว่า if นะ if นะใช้กับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าถ้า
He asked
เช่นอันข้อแรก
I
What doing now?
what
He asked I what doing now?
ใช่ he asked I was doing เพราะถ้าเป็น if ใช่ไหม ข้อแรกอ่ะมันเขียนเป็น if เพราะว่าเขาถามว่า are you enjoying yourself คือแบบคุณสนุกไหมอย่างเงี้ย คือเขาถามแบบสนุกไหมก็คืออาจจะสนุกหรือไม่สนุก
ก็ได้
เออ ก็เลยใช้ if
มันตัว มันตัว
ฮะที่ถ้าสมอ่ะข้อ
จอหาย
ตัวอย่างที่สามเขาถาม what time does the bank close เขาก็ตอบว่า he asked what time the bank close เนี่ย what time does the bank close จาก does the bank close ตัดออกเป็นเหลือเป็น the bank close
คือตัด does ออก
ใช่ตัด does เพราะ does มันจะเป็น verb to do แต่ถ้าเป็นสมมติว่าเนี่ยถ้าเขาบอกว่า ถ้าเป็นประโยคที่มันเป็น yes no question ก็คือที่มันเป็นคำถามที่มันตอบได้แค่ว่า yes กับ no อย่างเงี้ยเขาจะใส่ if ลงไป เช่นตัวอย่าง are you a student คือคุณเป็นนักเรียนไหมอย่างเงี้ยเขามันตอบได้แค่ว่าเป็นกับไม่เป็น
ก็จะใส่
เออ ก็ใส่ก็เวลาไป report question ใช่ไหม ก็จะใส่ if เช่น he asked if I was a student คือเขาถามฉันถ้าฉันเป็นเขาถามว่าเขาถามฉันถ้าฉันเป็นนักเรียนว่าฉันเป็นนักเรียนไหมอย่างเงี้ยเขาถามฉันว่าฉันเป็นนักเรียนไหม
แต่ข้างในเนี้ย
ถ้าไม่ใช่ถ้าน่าสิ้นหวังจัง ถ้าไม่ใช่ yes no question ก็เอาคำถามก่อนหน้ามาใส่ปกติอ่ะเช่น how old are you อย่างเงี้ย ก็เป็นแบบ how old I was ก็คือ ฉันอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยฉันนั่นเขาถามฉันว่าฉันอายุเท่าไหร่
อืม
ถ้าสมแบบสมมติถามว่าแบบคุณชอบฉันไหมแบบ do you like me
Do you like me?
เออไม่ใช่เออ do you like me อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราไป
No.
report อย่างเงี้ยเราก็ไปแบบ report ต่อว่าแบบว่า เขาถามว่า
I don't like. Do you like me?
ฉันชอบเขาไหมอย่างเงี้ย
Do you like me?
มันเป็นแบบ
No, I don't like you.
ก็มัน เป็น
I like gay. I like gay.
Why why
เกย์หล่อค่ะแบบเกย์ so handsome แบบอยากแบบซื้อ
เนี่ยเช่นประโยคแบบที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมที่เขาถามว่าแบบ do you like me อย่างเงี้ย มันเป็นคำถามที่ต้องตอบแค่ว่า yes กับ no
Yes กับ no.
เออ ก็จะใส่ if เข้าไปก็จะเป็น he asks if I like him
โอเค
โอเค
สายตาว่างเปล่าบ่
อันนี้จะ เห็นข้อรูปข้อ A ไหม อันนี้เขาบอกว่าเป็น report command and request ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการพูดต่อแล้วก็เป็นการร้องขอด้วย รูปแรกเขาบอกว่า wait for the light to turn green คิดว่าเขาแปลว่าอะไร
รอไฟเขียวค่อยเดิน
เออ ใช่
ใช่
รูปสอง fasten your seat belt
เฮ้ยอ่ะ
คาดเข็มขัด
รีบขึ้นเร็ว
คาดเข็มขัด
รูปสองรูปสอง
คาดเข็มขัด
คาดเข็มขัด
ๆไม่เห็นดิ
ข้อสาม hurry up
อีหลีว่าหันไปอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
มันจะไม่ทันรถ
รูปสี่ please turn off your cell phone
ห้าม คุยโทร
อย่าเสียงดังได้
ศัพท์
ปิดโทรศัพท์
ไหม
เออกรุณาปิดโทรศัพท์ ข้อห้า don't walk on the grass
ตำรวจจับโจร
ห้ามห้ามเดินบนหญ้า
ห้ามเหยียบ
เออ
ได้
เราจะ
อันนี้ออกนอกโลกเลย
อันที่หก be careful because the floor is slippery
อย่าเดินมามันจะ ลื่น ระวังลื่น
โปรดระวังพื้นลื่น
เพราะว่า
กำลังทำความสะอาด
เพราะว่ากำลังทำความสะอาด
เออ
โอเค
เฮ้ยทำไมแปลได้
หนูเก่ง
เก่ง
หนูดีหนูเก่ง
หนูทำได้
หยุดเถอะเธอจ๋า
เอ้ยพวกนี้ผวาเพราะว่ามันได้เลิก4:40เมื่อวาน
ไม่ เพราะว่านั่งทำงานเฉยๆจริงเฮียให้
เอาเหรอ
นั่นเลย
กลับก่อนแล้วแต่คงนั่งเลย
งานไปแล้วสอนสอนแบบไปแบบสองภาค
ที่แรกตั้งเป้าว่า4
งาน
โมงตรง
นิดเดียว
เลทมา40อะ
ดีแล้วดีแล้ว
ทำงาน งานอะไร
อยู่คู่กับเพื่อน
ตอนเลยตอนเลยตอนเลย
จริงเหรอง่ายมาก ขัดหลอกคนกูมากกว่าหอยเนี่ย
โอ้ยทำไม่เป็น
กดปิดเหมาะสมกับตัว
สอนภาษาไปนี่
ไปไหน
ไม่
ไปไหน
ตอนนั่งหลับ
กลับไปไหนกลับไปไหนอ๋อกลับมาดู
หน้าห้า หน้าห้า
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่หน้า56
อ่า
จะถาม คุณสอบแล้วจำได้ไหม
จำได้
อันนั้นห้ามตอบนะ
อ้าวผมจำไม่ได้
มาปาง ข้อรูป A เขาถามว่าเขาพูดว่าอะไร รูป A หน้า56นะ
อะไรวะ
รูป A เขาพูดว่าอะไรถามมาปาง
โอ้
มาปาง พูดอะไร ใช่ไหมวะ คาบที่แล้วมาปางตอบได้ไม่ใช่คาบที่แล้วคาบก่อนมาปางตอบได้ตลอดเลย
มันลืมแล้วอ่ะ
เออ
เพื่อนหนูตอบแล้วค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ คือเหมือนทำงานอะไรอยู่
เออแล้วผู้ชายจะตอบว่า
ใช่
Actually I'm unemployed right now แปลว่าอะไร
ว่างงานค่ะ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว ตอนเนี้ยฉันว่างงาน ข้อ B เขาถามว่า Did you watch the Oscar last night?
คุณไม่ไปดู
ได้ดู
รางคุณไม่ไปดูเอียงออสการ์หรอ
ไม่ใช่
ได้ดูไหม
หนังเหรอคะ
อะ
ดูหนัง
รับรางวัลเหรอคะ
เขาต้องถามยังไงมันถึงตอบว่า ใช่กับไม่
ต้อง
ถามแบบ ตอบได้แค่ใช่
คือแบบว่า
คุณได้ไปดู
คืนนี้
งานรับรางวัล
คืนนี้ได้ไปดูรางวัลออสการ์ไหม
เมื่อคืน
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 คุณได้ดูรางวัลออสการ์หรือเปล่า
เออ ผู้หญิงเราตอบว่า No, I didn't.
นอ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ฉันไม่ได้ดู
ซื้อจ้ะ
อ่ะข้อ C เขาบอกว่า I heard a lot about your work.
ฉันติดตามผลงานคุณอยู่
ฉันได้ ฉันได้ยินมาเยอะมาก
เกี่ยวกับงานของคุณ
ผู้หญิงตอบว่า Thank you.
Thank you.
Thank you.
ข้อ D เขาถามเอ้ยเขาพูดว่า Enough about me, tell me about yourself.
หยุดถามเกี่ยวกับฉันได้แล้วบอกเรื่องของคุณมาเหอะ
ผู้หญิงบอกว่า Well, I work for a job website.
ฉันทำงานเว็บไซต์หางาน
ไม่ใช่ค่ะ
ฉันทำงานเกี่ยวกับเว็บไซต์
จะอีหยัง แปลกับแปลกูพี่บ้า
ทำไมแปลว่าอะไร
บัดบอกว่า
มันก็แปลถูกแล้วแต่ว่า
ฉันทำงานเว็บไซต์หางาน
มันเป็นคำบอกแบบมันเข้าใจว่าเขาแปลแบบตรงๆ
มันเป็น Google Translate
แบบเป็นทางการอ่ะ มันแบบไม่ได้
Are you enjoying yourself วันนี้คุณสนุกไหม
feel เหมือนคำพูดอ่ะ
คุณสนุกไหม
Yeah, yeah,
Yes, very much
ดีมาก
สนุกมาก
สนุกมาก
แต่หนูไม่สนุกตอนนี้
Thank you คุณสิริ
<laughs> มาเลยทำท่าอีกทีหนึง เดี๋ยว yourself ก่อน Yes, very much. แม่ปวดหัว
Yeah.
ถามนี่ไหมข้อหนึ่งเขาบอกว่า I told her I didn't have a job รูปไหน
รูปไหน
อันจอ
ฝั่งนี้รูปไหน
ข้อ A ค่ะ
ข้อ A ข้อ A
ข้อ A
ข้อสอง He asked me to talk about myself.
ข้อ D
ไม่ใช่ค่ะ
ข้อสี่
ข้อ D ข้อ D
ข้อ B
ดีเหรอ
ข้อ D
ถูกแล้ว
เหรอ
ข้อสาม He asked if I was having a good time.
ข้อ E ข้อ E
ข้อ E
ข้อ E ข้อสี่ He asked if I seen
ข้อ B
ข้อ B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 
the Oscar. ข้อห้า I told him where I work.
ข้อ
ข้อ A.
ข้อสี่
ข้อ D ข้อสี่